สวัสดีครับคุณผู้ชม ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าวันนี้คุณกำเงินสดเดินเข้าไปที่ร้านทองเยาวราช เพื่อจะซื้อสร้อยคอสักเส้นสำหรับงานแต่งงานลูกชาย หรือซื้อเก็บไว้เป็นของขวัญปีใหม่ แต่ป้ายหน้าร้านกลับโชว์ตัวเลขที่ทำให้คุณต้องยืนตัวแข็ง 67,300 บาท ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นี่คือราคาทองรูปพรรณ 96.5% ณ ช่วงปลายเดือนธันวาคม ปี 2568 ที่เรากำลังยืนอยู่ตอนนี้ ส่วนราคาทองคำแท่งก็ไม่น้อยหน้า ยืนพื้นแข็งแกร่งอยู่ที่ 66,500 บาท ต่อบาททองคำ ใครจะไปคิดครับว่า จากทองคำบาทละ 3-4 หมื่นเมื่อไม่กี่ปีก่อน วันนี้เรามาไกลถึงขนาดนี้ เพียงแค่เปิดตลาดเช้าวันนี้วันเดียว ราคาก็ดีดตัวขึ้นมาอีก 200 บาททันที ทำเอาว่าที่เจ้าบ่าว เจ้าสาวหลายคู่ถึงกับไปไม่เป็น คำถามสำคัญที่ดังก้องอยู่ในหัวของคนไทยทุกคน ตอนนี้ไม่ใช่แค่ทำไมทองแพง แต่มันคือคำถามที่บีบหัวใจกว่านั้น งานแต่งก็ต้องจัด หน้าตาก็ต้องรักษา แต่ถ้าซื้อตอนนี้จะดอยไหม หรือถ้าไม่ซื้อตอนนี้ ปีหน้าเราอาจจะต้องเจอกับทองบาทละแสน ในคลิปนี้เราจะไม่แค่มาบ่นเรื่องของแพง แต่เราจะมาผ่าทางตัน หาทางออกให้กับคนจำเป็นต้องซื้อ ว่าทำอย่างไร ให้ทองคำที่แพงหูฉี่ในวันนี้ กลายเป็นป้อมปราการ ทางการเงินของคุณในอีก 5 ปีข้างหน้า ในช่วงต่อไป เราจะไปดูสถานการณ์สดๆร้อนๆหน้างานกันครับ ว่าทำไมราคามันถึงพุ่งไม่หยุด และทำไมความกลัวเรื่อง เสียหน้าถึงน่ากลัวกว่าการ เสียเงิน มาเจาะลึกสถานการณ์เช้านี้กันครับ วันที่ 27 ธันวาคม ทันทีที่สมาคมค้าทองคำประกาศราคาเปิดตลาด ตัวเลขสีแดงหน้าร้านทองขยับขึ้นทันที 200 บาท ส่งผลให้ราคาทองรูปพรรณพุ่งทะลุเพดานใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศที่เยาวราชตอนนี้ เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผมเรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ครับ ฝั่งหนึ่งคือคนที่รีบมาเข้าคิวซื้อ เพราะกลัวราคาจะไหลไปไกลกว่านี้ แต่อีกฝั่งคือคนที่ยืนมองตู้โชว์ด้วยสายตาว่างเปล่า โดยเฉพาะพ่อแม่ ที่กำเงินก้อนสุดท้ายมา เพื่อซื้อทองหมั้นให้ลูก แรงกดดันมันมหาศาลครับ เพราะเงินก้อนเดิมที่ท่านเตรียมไว้ เมื่อต้นปี พอมาถึงสิ้นปีนี้กลับซื้อทองได้น้ำหนักหายไปเกือบครึ่งสลึง ความผันผวนระดับนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ แต่มันกำลังเล่นตลกกับแผนชีวิตของคนธรรมดาอย่างเรา สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่แค่การที่ของแพงขึ้นครับ แต่คือความรู้สึกทางจิตวิทยาที่เรียกว่า ความจนเฉียบพลัน ยิ่งมองป้ายราคาที่เปลี่ยนไปทุกวัน ยิ่งรู้สึกว่ามูลค่าเงินในกระเป๋าเราลดฮวบลงในพริบตาเดียว แต่คำถามคือทำไมท่ามกลางของแพงระยับขนาดนี้ ร้านทองยังคงมีคนเดินเข้าออก ทำไมคนไทยถึงยอมกัดฟันจ่าย มันมีอะไรที่ลึกซึ้งและบีบคั้นหัวใจยิ่งกว่าเรื่องกำไรขาดทุนซ่อนอยู่ครับ ในช่วงต่อไป เราจะมาเปิดอกคุยกันเรื่อง ค่านิยม ที่ทำให้ทองคำกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีไม่ได้ ครับ เรื่องนี้ละเอียดอ่อนและบาดลึกมากครับ ในสังคมไทยเรา ทองคำไม่ได้เป็นแค่สินทรัพย์เพื่อการลงทุน แต่มันคือเครื่องหมายของความสำเร็จ และเกียรติยศของวงตระกูล โดยเฉพาะในพิธีมงคลสมรสครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อถึงช่วงเวลาเรียงสินสอด หากบนพานมีทองคำวางอยู่น้อยเกินไป หรือเส้นเล็กบางจนแทบมองไม่เห็น ความกังวลแรกที่พุ่งเข้ามาในใจพ่อแม่ฝ่ายชายไม่ใช่เรื่องมูลค่าเงินครับ แต่คือความกังวลว่า แขกเหรื่อในงานจะมองยังไง หรือ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวจะน้อยใจไหม หาว่าเราดูแลลูกเขาไม่ได้ แรงกดดันเรื่อง หน้าตาทางสังคม นี่แหละครับ คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้หลายครอบครัว ยอมควักเงินเก็บก้อนสุดท้ายออกมาซื้อทองที่ราคา 67,000 บาท ทั้งที่รู้ว่ามันแพงหูฉี่ เพราะสำหรับผู้ใหญ่หลายท่าน การยอมจ่ายแพง ยังเจ็บปวดน้อยกว่าการถูกมองว่า ตกอับ หรือไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง ครับ มันกลายเป็นภาวะจำยอมที่ว่าของมันต้องมี แม้ราคาจะพุ่งทะลุเพดานไปแค่ไหนก็ตาม แต่ความเจ็บปวดของผู้ซื้อไม่ได้จบแค่ราคาเนื้อทองครับ มันยังมีอีกหนึ่งต้นทุนแฝงที่ทำให้คนซื้อทองรูปพรรณต้องน้ำตาตกในทันทีที่ก้าวออกจากร้าน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ค่ากำเหน็จ หรือค่าแรงช่าง มันซ้ำเติมคนซื้อทองในช่วงราคาสูง เสียดฟ้านี้อย่างไรบ้าง นอกจากราคาเนื้อทองที่แพงระยับแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตัวละครร้ายที่ทำให้คนซื้อทองรูปพรต้องกุมขมับ นั่นคือ ค่ากำเหน็จครับ ลองคิดตามนะครับ สมมุติทองแท่งราคา 66,500 บาท แต่ถ้าคุณซื้อเป็นสร้อยคอ คุณไม่ได้จ่ายราคานี้นะครับ คุณต้องบวกค่าแรงช่าง ค่าลวดลายเข้าไปอีก ซึ่งอาจจะสูงตั้งแต่ 1,000 บาท ไปจนถึง 3,000 บาทต่อบาททองคำ ขึ้นอยู่กับความวิจิตรบรรจงของลวดลายนั้นๆ ปัญหาคืออะไรทราบไหมครับ ทันทีที่คุณก้าวขาออกจากร้านทอง เงินค่ากำเหน็จหลักพันตรงนี้ หายวับไปกับตา ทันทีครับ เพราะเวลานำกลับไปขายคืน ร้านจะรับซื้อเฉพาะมูลค่าเนื้อทองตามน้ำหนักเท่านั้น ไม่ได้รับซื้อลวดลายที่คุณจ่ายเงินเพิ่มไป นี่คือความรู้สึกเหมือน ขาดทุนตั้งแต่วินาทีแรก ยิ่งในยุคที่ทองแพงขนาดนี้ การต้องควักเงินเพิ่มอีกหลายพันบาท เพื่อสิ่งที่จะสูญมูลค่าทันที มันเป็นโจทย์ที่ทำใจยากมากครับ และความกดดันตรงนี้แหละครับ ที่ผลักดันให้หลายคนเริ่มมองหา ทางลัดที่อันตราย พยายามไปหาซื้อทองจากร้านที่ไม่คุ้นเคย หรือร้านที่โฆษณาว่า ค่ากำเหน็จถูกพิเศษ ซึ่งหารู้ไม่ว่า นั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่น่ากลัวกว่าการขาดทุนครับ เดี๋ยวช่วงหน้า เราจะมาเตือนภัยกันครับว่า เมื่อความประหยัด พาเราเดินเข้าสู่กับดักของทองคำปลอม หรือทองเปอร์เซ็นต์ต่ำ มันน่ากลัวขนาดไหน ความอยากประหยัดนี่แหละครับ คือจุดตายที่น่ากลัวที่สุดในช่วงที่ทองแพงแบบนี้ เมื่อค่ากำเหน็จมันแพง และราคาทองแท่งก็สูงลิ่ว หลายคนเริ่มมีความคิดแวบเข้ามาว่า ลองไปดูร้านเล็กๆ แถวบ้านดีไหม หรือ ร้านออนไลน์เจ้านั้นค่าแรงถูกกว่าตั้งครึ่ง ผมขอเตือนด้วยความหวังดีเลยนะครับว่า ในโลกของทองคำของถูกและดี ไม่มีอยู่จริง ครับ ความเสี่ยงที่คุณอาจเจอคือสิ่งที่ภาษาช่างทองเขาเรียกกันว่า ทองอ่อน หรือทองเปอร์เซ็นต์ต่ำครับ ภายนอกมันดูสุกปลั่งเหมือนทอง 96.5%ทุกอย่าง แต่เนื้อในอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ทองไม่ถึงเกณฑ์ หรือแย่ไปกว่านั้นคือการยัดไส้โลหะอื่นอย่าง ทังสเตน เข้าไป คุณอาจจะดีใจที่ประหยัดเงินค่ากำเหน็จไปได้ 500 บาท หรือ 1,000 บาท ในวันนี้ แต่หายนะจะมาเยือนในวันที่คุณต้องนำทองเส้นนี้ไปขายคืนครับ ร้านทองมาตรฐานอาจปฏิเสธการรับซื้อ หรือถ้าโชคดีรับซื้อ ก็จะถูกหักราคาอย่างหนัก จนคุณแทบล้มทั้งยืน เพราะมันไม่ใช่ทองมาตรฐานสากล เงินที่คุณคิดว่าประหยัดได้ กลับกลายเป็นขาดทุนย่อยยับ โดยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้น ยอมจ่ายให้ร้านที่ไว้ใจได้ มีใบรับประกันชัดเจน ดีกว่าเสี่ยงดวงกับเงินก้อนโตครับ แต่สงสัยไหมครับว่าทำไมราคาทองโลกถึงบีบให้เราต้องมารับความเสี่ยงขนาดนี้ ทำไมมันถึงไม่ยอมลงสักที เบื้องหลังราคา 60,000 กว่าบาท นี้ มันมีมือที่มองไม่เห็น จากระดับโลกคอยดันหลังอยู่ครับ ช่วงหน้า เราจะบินลัดฟ้าไปดูต้นตอของปัญหานี้ที่อเมริกาและจีนกันครับ เราต้องถอยออกมามองภาพกว้างกันหน่อยครับ ที่ราคาทองไทยพุ่งทะยานแตะ 67,000 บาท ขนาดนี้ไม่ใช่เพราะร้านทองนัดกันขึ้นราคานะครับ แต่มันมีแรงดันมหาศาลจากยักษ์ใหญ่ระดับโลก 2 ตัวครับ ตัวการแรกคือ ระเบิดเวลาหนี้สาธารณะสหรัฐฉีครับในปี 2568 นี้หนี้ของอเมริกาพุ่งสูงจนน่าตกใจ นักลงทุนทั่วโลกเริ่มไม่มั่นใจในการถือเงินดอลลาร์ เพราะกลัวว่ามูลค่ามันจะด้อยลงเรื่อยๆ เงินทุนมหาศาลเลยไหลออกจากพันธบัตรกระดาษ วิ่งเข้าหา ทองคำที่เป็นสินทรัพย์จริงครับ ตัวการที่ 2 คือ ธนาคารกลาง ของประเทศมหาอำนาจครับ อย่างจีนอินเดีย หรือรัสเซีย ปีนี้พวกเขาเล่นบท วาฬใหญ่ ไล่กวาดซื้อทองคำเข้าคลังหลวงแบบไม่อั้น เพื่อลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ เมื่อเจ้ามือ ระดับโลกแย่งกันซื้อ ของที่มีจำกัดอย่างทองคำราคาก็ต้องดีดตัวขึ้นตามกฎ อุปสงค์อุปทานครับ ดังนั้น ราคาแพงที่เราเห็น ไม่ใช่ภาวะฟองสบู่ชั่วคราวครับ แต่มันคือ ราคาใหม่ของโลกที่ไม่แน่นอน เมื่อเข้าใจแบบนี้แล้ว เราจะยังมองการซื้อทองด้วยสายตาแบบเดิมๆว่า แพงจัง รอเดี๋ยวดีกว่า ไม่ได้แล้วครับ เราอาจจะต้องรื้อระบบความคิด ใหม่ทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนความเครียดให้เป็นโอกาส ในช่วงต่อไป ผมจะพาคุณเปลี่ยนมุมมองครับ ว่าทำไมการซื้อทองแพงๆในวันนี้ ถึงอาจเป็นการซื้อ สุขภาพจิต ที่คุ้มค่าที่สุดในปีหน้า ลองเปลี่ยนแว่นที่เราใช้มองทองคำกันดูสักนิดไหมครับ ถ้าเรามองว่าเงิน 60,000 กว่าบาท ที่จ่ายไป คือรายจ่าย หรือค่าสินสอดที่ต้องเสียไป แน่นอนว่ามันเครียดจนนอนไม่หลับครับ แต่ในยุคที่โลกปั่นป่วนขนาดนี้ ผมอยากชวนให้มองมันในมุมใหม่ นั่นคือการซื้อ ความสงบทางใจ หรือ Mind Wellness ครับ ลองถามใจตัวเองดูนะครับ ระหว่างการเก็บเงินสด ไว้ในบัญชีที่ดอกเบี้ยแพ้เงินเฟ้อ ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน กับการเปลี่ยนมันเป็น ทองคำที่จับต้องได้จริง อยู่ในมือเราจริง ๆ ความรู้สึกมันต่างกันไหม การมีทองคำเก็บไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องความรวยครับ แต่มันคือ หลักประกันความอุ่นใจ ว่าไม่ว่าโลกข้างนอกจะเกิดสงคราม ค่าเงินบาทจะอ่อน หรือธนาคารจะล้ม ทรัพย์สินก้อนนี้ของเราจะยังคงมีค่าเสมอ และปกป้องครอบครัวเราได้ทันที กำไรข้อแรกของการซื้อทอง ไม่ใช่ตัวเงินครับ แต่มันคือกำไรทางใจ ที่ได้รู้ว่าเราปลอดภัยแล้ว ความรู้สึกมั่นคงแบบนี้แหละครับ ที่เงินกระดาษให้ไม่ได้ และถ้าใครยังลังเลว่า ซื้อไปแล้วจะคุ้มจริงเหรอ เดี๋ยวช่วงหน้า ผมจะกางสถิติย้อนหลังให้ดูชัดๆครับว่า เครื่องประดับที่คุณสวมใส่อยู่นี้ มันทำงานหนักเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้คุณขนาดไหน ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณยังรู้สึกว่าการซื้อสร้อยทองสักเส้น เป็นเรื่อง สิ้นเปลือง ผมอยากให้ลองดูตัวเลขชุดนี้ครับ จากสถิติย้อนหลัง 20 ปีที่ผ่านมา ราคาทองคำในบ้านเราสร้างผลตอบแทนเติบโตขึ้นมาแล้วกว่า 557%ครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเมื่อ 20 ปีก่อน พ่อแม่เราซื้อสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาท ให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน ตอนนั้นราคายังอยู่แค่หลักพันหรือหมื่นต้นๆ แต่มาวันนี้สร้อยเส้นเดิมที่ใส่โชว์ความสวยงามมาตลอด กลับมีมูลค่าพุ่งขึ้นไปถึง 60,000 กว่าบาท นี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของสิ่งที่ผมเรียกว่า wearable investment หรือการลงทุนที่สวมใส่ได้ ในโลกนี้มีสินทรัพย์ไม่กี่อย่างหรอกครับ ที่เราสามารถหยิบมาใส่ประดับบารมี ออกงานสังคมได้ทุกวัน แล้วมูลค่าของมันก็งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เรานอนหลับ ต่างจากรถยนต์ที่ขับออกจากโชว์รูม ราคาก็ตก หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่เก่าแล้วก็ไร้ราคา ดังนั้น ทองมันที่คุณซื้อในวันนี้ แม้จะดูแพง แต่ขอให้มั่นใจครับว่า มันกำลังทำหน้าที่เป็น พนักงานเก็บเงิน ให้ครอบครัวคุณอย่างขยันขันแข็ง แต่ความเจ๋งของทองไทย ไม่ได้มีแค่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นครับ มันยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ที่เปรียบเสมือน ปุ่มฉุกเฉิน ช่วยชีวิตเราได้ในยามคับขัน เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าทำไมทองคำถึงเป็น ตู้ ATM เคลื่อนที่ที่ทรงพลังที่สุดในระบบการเงินไทย ข้อนี้คือจุดเด่นที่ทำให้ทองคำไทย กินขาด สินทรัพย์การลงทุนอื่นๆ ครับ ผมอยากให้คุณมองว่า ทองคำที่คอ หรือข้อมือของคุณ มันคือธนาคารส่วนตัว หรือตู้ ATM เคลื่อนที่ ที่ทรงพลังที่สุดครับ ในระบบเศรษฐกิจฐานรากของไทย ทราบไหมครับว่า ทรัพย์สินที่หมุนเวียนอยู่ในโรงรับจำนำกว่า 75 ถึง 80% คือทองคำครับ ทำไมนะเหรอครับ เพราะในวันที่เราเกิดสะดุด ขาดสภาพคล่อง หรือต้องการเงินหมุนเวียนธุรกิจด่วน การจะขายที่ดิน หรือถอนหุ้นอาจต้องใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นเดือน แต่กับทองคำ คุณเดินเข้าโรงรับจำนำหรือร้านทอง ไม่เกิน 5 นาที คุณกำเงินสดเดินออกมาได้เลยครับ ไม่ต้องตรวจเครดิตบูโร ไม่ต้องรออนุมัติสินเชื่อ โดยเฉพาะทองรูปพร 96.5% มันคือ สกุลเงินสากล ของคนไทย ที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทุกอำเภอทั่วประเทศ นี่คือความอุ่นใจขั้นสุดครับ เพราะเรารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้น เรามีก๊อกสองสำรองไว้เสมอ ดังนั้น การซื้อทองแพงในวันนี้ ไม่ใช่แค่การจ่ายเงินทิ้งครับ แต่มันคือการ ฝากเงิน ในรูปแบบที่ถอนออกมาใช้ได้ง่ายที่สุดเมื่อยามจำเป็น แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณคิดว่าราคา 67,000 บาท ในวันนี้ คือดอย หรือจุดสูงสุดแล้ว ผมอยากให้คุณสูดหายใจลึกๆ แล้วเตรียมรับฟังข้อมูลชุดต่อไปครับ เพราะภาพอนาคตอีก 5 ปีข้างหน้า อาจจะทำให้ราคาตอนนี้ดู ถูกเหมือนได้เปล่า ไปเลย ช่วงหน้า เราจะไปเปิดดูตัวเลขพยากรณ์ปี 2030 ที่อาจจะทำให้คุณขนลุกครับ ถ้าคุณคิดว่าตัวเลข 67,000 ในวันนี้คือ ฝันร้าย หรือดอย ที่หนาวเหน็บที่สุดแล้ว ผมอยากให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเตรียมใจฟังตัวเลขนี้ให้ดีครับ นักวิเคราะห์จากสถาบันการเงินระดับโลก รวมถึงกูรูทองคำในบ้านเรา เริ่มมองเห็นภาพเดียวกันในอีก 5 ปีข้างหน้าครับว่า ภายในปี 2573 2030 ราคาทองคำแท่งในประเทศไทย มีโอกาสพุ่งทะยานแตะหลัก 100,000 บาท ต่อบาททองคำครับ ฟังดูเวอร์ใช่ไหมครับ แต่ลองย้อนกลับไปตอนทองบาทละ 20,000 บาท สิครับ ตอนนั้นใครบอกว่าจะเห็น 60,000 เราก็คงหัวเราะใส่เหมือนกัน แต่ด้วยแรงขับเคลื่อนจากหนี้สาธารณะของอเมริกา และกลุ่ม BRICS ที่กำลังสร้างระบบการเงินใหม่ค้ำประกันด้วยทองคำ มันกำลังผลักให้ทองคำเข้าสู่ super cycle รอบใหญ่ครับ ดังนั้น มุมมองของคุณต้องเปลี่ยนทันทีครับ ความเจ็บปวดที่ต้องควักเงินซื้อตอน 60,000 กว่า ในวันนี้มันเทียบไม่ได้เลยกับความ เสียดาย ในวันที่คุณเดินผ่านร้านทองแล้ว เห็นป้ายเขียนว่า ทองคำแท่ง ขายออก 100,000 บาท วันนี้คือ ราคาที่ถูกที่สุดของอนาคตครับ แต่คำถามใหญ่ที่หลายคนตะโกนในใจตอนนี้คือ รู้ว่ามันจะขึ้น แต่เงินในกระเป๋าวันนี้ มันมีไม่ถึง 60,000 จะให้ทำยังไง ไม่ต้องห่วงครับ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องกำเงินก้อนโตไปร้านทองอีกต่อไป ช่วงหน้าผมจะพาไปรู้จัก เครื่องมือลับ ที่ช่วยให้คนเบี้ยน้อยหอยน้อย ก็สะสมทองคำเตรียมรับงานแต่งได้เหมือนกัน ในยุคดิจิทัลแบบนี้ ข้ออ้างที่ว่า ต้องรอเก็บเงินให้ครบก้อนก่อนค่อยซื้อ ใช้ไม่ได้แล้วครับ และนั่นคือกับดักที่ทำให้เราวิ่งไล่ตามราคาไม่ทัน ทางรอดของคนวางแผนแต่งงาน หรือคนที่อยากเริ่มสะสมทองในวันที่ราคาแพงระยับ คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า DCA หรือการทยอยสะสม ครับ ปัจจุบัน ร้านทองชั้นนำอย่าง ฮู้เซ็งเฮง หรือแม่ทองสุก เขาพัฒนาแอปพลิเคชันอย่าง Gold Now หรือ MTS Gold X ออกมาช่วยเราแล้วครับ คุณไม่จำเป็นต้องกำเงิน 60,000 บาท ไปที่ร้านอีกต่อไป คุณสามารถเริ่มต้นออมทองได้ด้วยเงินเพียงแค่ 100 บาท หรือ 1,000 บาท เท่านั้นครับ มีเงินเมื่อไหร่ กดซื้อเมื่อนั้น สะสมน้ำหนักทองไปเรื่อยๆ ในพอร์ตดิจิทัลเหมือนการหยอดกระปุก พอสะสมครบน้ำหนัก 1 บาท หรือ 2 บาท เมื่อไหร่ คุณค่อยเดินไปที่หน้าร้านเพื่อแลกออกมาเป็นทองคำแท่ง หรือทองรูปพรรณสำหรับใช้ในงานพิธีครับ วิธีนี้ช่วยแก้ปัญหาได้ 2 เด้งครับ 1. คือไม่ต้องเครียดหาเงินก้อนใหญ่ในคราวเดียว 2. คือ เป็นการถัวเฉลี่ยต้นทุน ครับ ถ้าช่วงไหนทองลง คุณก็ได้ทองเยอะขึ้น ถ้าช่วงไหนทองแพง พอร์ตของคุณก็มูลค่าเพิ่มขึ้น เป็นการปิดประตูแพ้ครับ ดังนั้น อย่ามัวแต่รอเก็บเงินก้อนครับ เริ่มสะสมตั้งแต่วันนี้ทีละเล็กละน้อย ดีกว่าปล่อยให้เวลาผ่านไปแล้ว ราคาหนีห่างไปเรื่อยๆ เมื่อเรารู้วิธีการซื้อแบบฉลาดแล้ว ต่อไปผมอยากชวนมาปรับ ทัศนคติกันอีกนิดครับ ว่าทองสินสอดที่เราซื้อให้ลูกหลานเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือเงินประเภทไหนกันแน่ ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าทำไมทองคำถึงเปรียบเสมือนเงินทุนตั้งตัวของคู่ชีวิตครับ อีกหนึ่งกำแพง ความคิดที่ผมอยากให้ทุกคนก้าวข้าม คือการมองว่าทองสินสอดเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อหน้าตา ครับ อยากให้ลองมองในมุมใหม่ว่า ทองคำกองนี้คือ เงินทุนตั้งตัว หรือ Startup Capital สำหรับบริษัทใหม่ที่ชื่อว่า ครอบครัว ครับ พ่อแม่หลายท่านอาจจะน้ำตาตกในตอนควักเงินซื้อทองบาทละ 60,000 แต่ขอให้ภูมิใจเถอะครับว่า ท่านไม่ได้กำลังละลายเงินไปกับการจัดงานอีเวนต์ แต่ท่านกำลังมอบ รากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดให้ลูกหลาน ลองนึกภาพไปอีก 3-5 ปีข้างหน้านะครับ ชีวิตคู่ของคนรุ่นใหม่ไม่ง่าย ถ้าวันหนึ่งพวกเขาต้องการเงินดาวน์บ้าน อยากลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัว หรือเตรียมต้อนรับสมาชิกตัวน้อย ทองคำที่ท่านกัดฟันซื้อให้ในวันนี้แหละครับ จะกลายเป็นฮีโร่ที่พวกเขาสามารถแปลงเป็นเงินทุนได้ทันที การซื้อทองแพงในวันนี้จึงไม่ใช่การตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ แต่คือการโอนถ่ายความมั่งคั่ง Wealth Transfer จากรุ่นสู่รุ่นด้วยสกุลเงินที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ยิ่งทองแพง มูลค่าที่ลูกหลานถือครองก็ยิ่งสูง และนี่นำไปสู่ประเด็นสำคัญที่สุดครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าทองคือ เงิน คำถามคือ แล้วเงินบาทในกระเป๋าเราล่ะ สถานะของมันคืออะไรในตอนนี้ ช่วงหน้า ผมจะพาไปดูศึกมวยคู่เอกระหว่าง เงินอ่อน ปะทะ เงินแข็ง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมการถือเงินสดเฉยๆถึงน่ากลัวกว่าการซื้อทองแพงครับ มาถึงจุดวัดใจสำคัญครับ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ในโลกการเงินนั้น เงินบาทในกระเป๋าเรา กับทองคำในตู้โชว์ มันคือมวยคนละรุ่นครับ ในทางเศรษฐศาสตร์ เราเรียกเงินกระดาษว่า soft money หรือเงินอ่อน ครับ ธรรมชาติของมันเปรียบเสมือนก้อนน้ำแข็ง ที่ละลายในมือเราช้าๆ มูลค่าของมันจะลดลงเรื่อยๆ ตามอัตราเงินเฟ้อ ข้าวแกงที่เคยจานละ 30 บาท วันนี้กลายเป็น 60 บาท เงินเท่าเดิม แต่ซื้อของได้น้อยลงครึ่งหนึ่ง ในขณะที่ทองคำคือ hard money หรือเงินแข็ง ครับมันคือผู้พิทักษ์อำนาจการซื้อที่แท้จริง ลองมองย้อนกลับไปง่ายๆนะครับ เมื่อ 10 ปีก่อน เงินสด 20,000 บาท สามารถแลกทองคำหนัก 1 บาทได้เต็มๆ เส้น แต่มาวันนี้ เงิน 20,000 บาท ก้อนเดิม เดินเข้าไปในร้านทอง คุณอาจจะได้กลับมาแค่แหวนครึ่งสลึง เท่านั้นครับ เห็นภาพชัดไหมครับ การที่คุณกอดเงินสดไว้แน่น ๆ เพราะเสียดายไม่อยากซื้อทองแพง จริง ๆ แล้วคุณกำลังปล่อยให้ เงินเฟ้อ ขโมยความมั่งคั่งของคุณไปเงียบ ๆ ทุกวันครับ ดังนั้น การตัดสินใจเปลี่ยนเงินบาทเป็นทองคำในวันนี้ ไม่ใช่การใช้เงินเปลือง ครับ แต่มันคือปฏิบัติการ หนีตาย ย้ายหนีจากค่าเงินที่กำลังเสื่อมถอย ไปหลบภัยในป้อมปราการที่แข็งแกร่งกว่า และคำว่า ป้อมปราการ นี้ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยสวยหรูนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนหน้าที่ที่แท้จริงของทองคำในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ช่วงหน้า เรามาสรุปภาพสุดท้ายกันครับว่า การซื้อทองราคาแพง คือการสร้างกำแพง ป้องกันครอบครัวอย่างไร เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ การตัดสินใจซื้อทองคำในยุคที่ราคาพุ่งสูงแบบนี้ มันเหมือนกับการที่คุณยอมควักเงินก้อนโตเพื่อสร้าง ป้อมปราการ หรือบังเกอร์หลบภัย ให้กับครอบครัวครับ เวลาเราเห็นพายุไต้ฝุ่นลูกใหญ่กำลังจะพัดเข้าฝั่ง เราคงไม่มัวมานั่งต่อรองราคาอิฐหาหรือปูนใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำคือสร้างบ้านให้แข็งแรงที่สุดเพื่อปกป้องคนที่เรารัก สภาวะเศรษฐกิจโลกในตอนนี้ก็ไม่ต่างกันครับ ทั้งปัญหาหนี้สินสหรัฐ ภาวะสงคราม หรือความไม่แน่นอนของระบบการเงินดิจิทัล มันคือ พายุเศรษฐกิจลูกใหญ่ที่กำลังตั้งเค้า และทองคำที่คุณซื้อเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอหรือทองแท่ง มันคือกำแพงหิน ที่จะช่วยกันไม่ให้พายุเหล่านี้ พัดพาความมั่งคั่งของครอบครัว คุณหายวับไปครับ อยากให้มองว่า ส่วนต่างราคาที่แพงขึ้นในวันนี้ มันคือ ค่าเบี้ยประกันความเสี่ยง ครับอาจจะดูแพงตอนจ่าย แต่ในวันที่วิกฤตมาถึงจริง ๆ คนที่มีทองคำอยู่ในมือ จะเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่ได้ ในขณะที่คนที่ถือแต่เงินกระดาษอาจจะถูกพายุพัดจนเซ การมีทองคำจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการเก็งกำไร แต่มันคือการประกาศว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวเราจะรอดและไปต่อได้ มาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเห็นภาพชัดเจนแล้ว สุดท้ายผมมีบทสรุปสั้นๆ ที่จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ทันที โดยไม่ต้องลังเลอีกต่อไปครับ ช่วงหน้า เรามาขมวดปมสุดท้ายกันครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากข้อคิดสั้นๆ ไว้เตือนใจทุกท่านครับว่า ความเจ็บปวดจากการซื้อของแพง จะอยู่กับเราแค่ชั่วคราว แต่ความเสียดายที่ไม่ได้ซื้อ จะอยู่กับเราตลอดไป อย่าเสียเวลาไปกับการรอคอย ให้ราคาทองปรับฐานลงแรงๆเลยครับ เพราะในภาพใหญ่ระดับโลกที่ธนาคารกลางต่างประเทศยังไล่ซื้อ และหนี้สินสหรัฐยังพุ่งไม่หยุดแบบนี้คำว่า ของถูก อาจจะไม่มีอยู่จริงอีกแล้ว การรอคอยอาจหมายถึงการที่คุณต้องไปไล่ซื้อของที่แพงกว่าเดิมในปีหน้าครับ ดังนั้น เลิกกลัว เลิกกังวล แล้วเริ่มลงมือทำครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินก้อนโต เพื่อซื้อทีละ 5 บาท 10 บาท ให้เริ่มจากจุดที่คุณไหว จะออมทองผ่านแอปพลิเคชันวันละ 100 บาท หรือทยอยซื้อสะสมทีละ 1 สลึง ก็ได้ครับ ขอแค่ให้คุณได้เปลี่ยนเงินกระดาษในมือ ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่แท้จริงทีละนิด เพราะแม้จะเป็นทองเพียงแค่ 0.1 บาท มันก็ยังมีค่ามากกว่าความว่างเปล่าครับ ให้ทองคำชุดนี้ เป็นตัวแทนของความรักที่มั่นคง และเป็นป้อมปราการทางการเงินที่แข็งแกร่งให้กับครอบครัวของคุณ ไม่ว่าเศรษฐกิจโลกจะเหวี่ยงไปทางไหน คุณจะมีที่ยึดเหนี่ยวที่ปลอดภัยเสมอ ขอให้ทุกคู่รักที่กำลังจะสร้างครอบครัว และทุกท่านที่กำลังเก็บออม มีความสุข และความมั่งคั่งยั่งยืนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ